จากเหตุคนร้ายยิงปะทะกดระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจและอสขณะออกตรวจพื้นที่ภายในเขตเทศบาลตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเป็นลูกหลานของคนในพื้นที่จำนวน สี่ ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย หนึ่งในนั้นคือเด็กชายดานิชฮาเหาะที่ตกเป็นเหยื่อของการกระทำอันโหดเหี้ยม ไร้มนุษยธรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง เด็กน้อยวัยเพียงสามขวบได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดขณะที่ออกไปซื้อของกับคุณพ่อ สะเก็ดระเบิดฝังอยู่ที่ปอด นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนขวัญสำหรับคนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ด้วยความห่วงใย พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบไปยังจุดเกิดเหตุ เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และเด็กน้อยที่ได้รับบาดเจ็บ เพื่อแสดงความห่วงใยและเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าหลายฝ่ายได้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อนำสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่ แต่มีบุคคลบางกลุ่มยังคงพยายามสร้างสถานการณ์ความรุนแรง โดยไม่คำนึงถึงชีวิตของผู้บริสุทธิ์ เด็กน้อยวัยสามขวบ เหยื่อของความโหดเหี้ยมของคนที่ไม่มีคุณธรรม ต้องมานอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล เพราะถูกสะเก็ดระเบิดฝังอยู่ในปอด ระหว่างที่ออกไปซื้อของกับคุณพ่อ จนกระทั่งตอนนี้ไม่มีแม้แต่วี่แววขององค์กรสิทธิมนุษยชน หรือผู้ที่มักจะออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสียจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่แต่อย่างใด
ตอนนั้นอยู่ที่บ้านแบบก็ไม่ได้คิดว่าไปแค่เซเว่นแป๊บเดียวเองก็ ถึงกับโดนระเบิดแบบนี้ค่ะ ตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดกับลูกตัวเองแบบนี้ค่ะตอนนั้น แบบสมองแบบ แบบเป็นแบบอื่นเลยแบบเหมือนมืดแปดด้านอ่ะคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วแต่ว่า รีบเลยแบบไม่สนแล้วว่าบ้านปิดประตูหรือไม่ปิดก็ไปเลยไปปัตตานีเลยเพราะว่าที่ยะรังไปไม่ได้ตอนนั้นยังคนยังปะทะยังอันนั้นอีกไง คราวนี้แบบรู้สึกว่าลำบากมากอ่ะแบบปกติก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติทั่วไปอยู่บ้านอะไรไปข้างนอกไปเซเว่นไปอะไรแบบนี้นี่อยากให้น้องหายไวๆรู้สึกอยากเจ็บแทนน้องมากอืม เพราะสงสารเพราะเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่รู้สึกแบบอื่นเลย เปลี่ยนเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยตอนนี้
จะต้องสูญเสียอีกกี่ชีวิต อีกกี่หยดน้ำตาเพื่อสังเวยการกระทำอันโหดร้ายที่ไร้มนุษยธรรม ความเป็นธรรมที่ครอบครัวควรจะได้รับ องค์กรหรือหน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบ บาดแผลที่เกิดจากฝีมือของคนเพียงกลุ่มเดียวยากเกินกว่าที่จะลบเลือน นี่หรือคือผลลัพธ์ของความสันติสุขที่ทุกคนต่างทวินหา หรือเพียงแค่ความต้องการของคนเพียงบางกลุ่มเท่านั้น